จัดมาให้แล้วครับกับโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน บาทสำหรับ ดีเเม็ก คันนี้นะครับผมคันนี้คือ ดีเเม็ก สี่ ประตูปี สองพันสิบสอง นะครับผมสีดำคันนี้นะครับผมส่วนลด หนึ่งแสน นะ ราคาผมขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ขายให้เพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด หกพันห้าร้อย บาทครับดูเลยนะครับสวยงามมากสีดำดุๆแบบนี้นะผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะด้านหน้ามาด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะผมไฟตัดหมอกมีให้ครบเซตครับผมสี่ประตูครับนี่สวยภายในก็คือเบาะหนังแถมมาด้วย เบาะไฟฟ้านะครับผมนี่สวยงามมากจริงๆนะครับผมคันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้แอร์ออโต้รับรองว่าขับสนุกแน่นอนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับโปรโมชั่นนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าสี่ประตูคันนี้ผ่อนเพียง หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญาสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า